วันนี้มาชม น้องๆเขาเก็บฝักบัวกันนะคะ ฝักบัวค่ะนั่นแน่ ใครอยากทานฝักบัวนะคะ <laughs> ทุกคนค่ะ ฝักบัวค่ะฝักบัว อันนี้เขาเรียกบัว บัวหลวงเนาะหรือบัวสวรรค์ บัวหลวง บัวหลวงค่ะบัวหลวงทุกคนค่ะ ได้ฝัก เต็ม ลังเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝักบัวดอกบัวค่ะ ดอกมะดอกบัวก็ไปไหว้พระได้เนาะค่ะ ป่าบัวสวยๆค่ะ
จะไปถ่ายมุมสูง
ฝักบัวจ้าฝักบัว
ต้องถ่ายมุมสูง
เออ
ถ่ายมุมสูงจะเห็นดอกเขียว
ฝักแก่มันเนาะค่ะ ฝักแก่มันฝักอ่อน ฝักกำลังกินกำลังน่ากินอ่ะเนาะเขาเรียกฝักกำลังน่ากิน เนี่ยสวยๆเลยค่ะ อ่าขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ช่องของประจุ Jutima ค่ะ